สนับสนุนโดย Toyota Hilux Vigo Champ Mokuna Trio Rich and Smooth น้ำหอมปรับอากาศ Daily Fresh กล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอล AJ
ช่วงที่2สนับสนุนโดยน้ำดื่มตราสิงห์นะครับตอนนี้คุณผู้ชมยังอยู่ในรายการจันทร์พันดาวนะครับคุณผู้ชมครับการกระทบกระทั่งการไม่เข้าใจกันในครอบครัวนั้นถือเป็นเรื่องธรรมดา ถ้าเราทุกคนนั้นหันหน้าเข้าหากันและปรับความเข้าใจกัน แต่ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้นานๆอาจจะเกิดกำแพงกั้นความรักระหว่างครอบครัวจนทำให้ไม่มีความสุขก็ได้ เหมือนเรื่องราวในวันนี้ครับของผู้เข้าแข่งขันท่านที่2นั้นวันนี้เขาบอกว่าเขาจะมาทำลายกำแพงกั้นความรักระหว่างคนในครอบครัวกันเรื่องราวของเขาจะเป็นอย่างไรชมเลยครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายณัฐวุฒินามสกุลสำราญชื่อเล่นชื่อว่าบิ๊กอายุ 20 ปีเป็นชาวอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ ซอกกาวเด้อตอนเด็กๆครอบครัวของผมอบอุ่นครับผมตื่นขึ้นมาก็เจอหน้าพ่อหน้าแม่ทุกๆวันนะครับหลังจากกลับจากโรงเรียนแล้วก็มานั่งกินข้าวล้อมวงกินข้าวด้วยกันครับผมมีความสุขมากเลยผมคิดว่าผมเป็นคนที่โชคดีครับผมหลังจากนั้นครับผมตอนผมเรียนได้ประมาณสักม.4 ครับผมสอบชิงทุนไปงานชุมนุมลูกเสือภาคพื้นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ประเทศเกาหลีแล้วผมก็เอาเรื่องราวของวัฒนธรรมไทยครับผมไปเผยแพร่ที่นั่นไปเป่าแคนครับผมพอกลับจากเกาหลีแล้วชีวิตของผมก็เปลี่ยนไปครับผมหักดิบชีวิตเลยครับมาเจอที่บ้านเข้าไปก็รู้ครับผมว่าพ่อและแม่มาเคลียร์ที่จะ เลิกกันครับผมจริงๆแล้วพ่อกับแม่เขามีปัญหากันมานานแต่ว่าเขาไม่บอกในตัวของผมหลังจากวันนั้นมาผมก็เลยรู้สึกว่าตัวเองรับไม่ได้ครับผมก็เลยตัดสินใจหนีออกจากบ้านครับหนีไปอยู่กับท่านอาจารย์ที่ส่งเสริมให้ผมได้ไปต่างประเทศพออยู่ได้2 เดือนเท่านั้นแหละครับผมอาจารย์ก็มาบอกผมว่าทำอย่างนี้ไม่ดีนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวของผู้ใหญ่ผมก็เลยกลับมาที่บ้าน แต่ว่าในใจก็ยังรับไม่ได้เพราะว่าแม่มีคนใหม่แล้วไม่รู้จะไม่อยากเจอหน้าคนใหม่ของแม่นะครับการดำเนินชีวิตจะเปลี่ยนไปครับผมเวลาจะเข้าบ้านอย่างนี้ผมก็ไม่เข้าทางหน้าประตูนะครับผมก็ขึ้นปีนต้นไม้แล้วก็ขึ้นทางหน้าต่างเลย
สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นแม่ของบิ๊กนะคะ ตอนนั้นบิ๊กเขาจะรับไม่ได้เลยที่แม่มีแฟนใหม่นะคะ ก็พยายามคุยกับลูกว่าเขาดีหรือไม่ดี เราแค่บอกลูกว่าให้ดูไปเรื่อยๆก่อน ถ้าเขาไม่ดีบิ๊กค่อยตัดสินเขาแฟนใหม่ของแม่เขาก็จะทำอาหารเขาเป็นคนชอบทำอาหารเขาก็บิ๊กกินข้าว เขารู้ต้องรู้ว่าลูกไม่พูดกับเขาแต่เขาจะเรียกทุกวัน
พอหลังจากนั้นครับผมก็เลยเริ่มรู้สึกดีกับแฟนใหม่ของแม่ครับผมประมาณสัก2 เดือนครับผมเขาก็มาเสียซะแล้วก็รู้สึกเสียใจอยู่นะครับว่าเรายังไม่ได้พูดยังไม่ได้จาอะไรกับเขาเลยอย่างนี้นะครับแม่เอ้ย ต่อให้แม่มีแฟนหรือว่ามีผัวอีกจักคนผมก็ยังยอมรับได้คือเก่าอ่ะล่ะ
แม่นี่หลีบ่
แม่น
สิ่งที่แม่ภูมิใจในตัวบิ๊กนะคะเขาหาเงินสามารถหาเงินเลี้ยงตัวเองได้ส่งตัวเองเรียน
วันนี้ผมจะขอจับมือกันกับแม่ไปร้องเพลงในรายการจันทร์พันดาว เพื่อนำเงินรางวัลไปเรียนหนังสือแล้วก็มาสร้างบ้านที่เป็นของตัวเองเพราะทุกวันนี้เรายังไม่มีบ้านเป็นของตัวเองครับสู้ว่าแม่
สู้สู้
สู้ๆเด้อ
ขอต้อนรับน้องบิ๊กและคุณแม่ทองใบหมายเลข 48 ครับ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีคณะกรรมการสวัสดีนักดนตรีแล้วก็ท่านคุณพี่พิธีกรครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับเรียกคุณพี่พิธีกรแล้วดีมากเลยบิ๊กฮะกับคุณแม่นะฮะ
ครับผม
แล้วเพราะอะไรบิ๊กจากที่หลายเดือนที่เราใช้ชีวิตเป็นลิงเนี่ยเราปีนต้นไม้มาอยู่ข้างล่างเอาไม่รู้แล้วไปอยู่บ้านอาจารย์สุดท้ายเพราะอะไร
เห็นน้ำตาแม่ครับ แม่ก็ร้องไห้ว่ามิก มันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่นะลูก ลูกตอนนี้ยังเด็กอยู่ยังเล็กอยู่ยังไม่เข้าใจแม่ไม่ต้องการให้ผมยอมรับ ในสามีใหม่ของแม่แต่ว่าให้ดูไปเรื่อยๆก่อน ซึ่งผมเห็นน้ำตาแม่วันนั้นแล้วผมก็เลยรู้สึกสงสารครับผม การเห็นคนที่เรารักมากที่สุดร้องไห้มันก็รู้สึกละเอียดใจ ผมก็เลยพยายามที่จะทำความเข้าใจ
วันที่เราจะเปิดใจสิ่งที่บิ๊กทำคืออะไร
ตอนแรกผมถามแม่ก่อนนะแม่มีพี่คนเดียวไม่พอใจหรออะไรอย่างนี้นะครับทำไมต้องไปมีแฟนใหม่ทำไมต้องไปมีคนรักใหม่แม่ก็เลยบอกว่า มันรักมันต่างกันนะครับก็เลยว่าเอาละแม่เดี๋ยวยังไงบิ๊กจะทำความเข้าใจกับแม่แล้วทีนี้จะลงมาอยู่ที่ข้างล่างก็คือจะเข้าประตูอย่างเดิม
กำแพงนั้นเริ่มจะพังทลายลง
พังทลายลงครับ
เริ่มจะคุยกับคุณแม่มากขึ้น
ครับแล้ว
ตอนนั้นน้องบิ๊กเริ่มมีรอยยิ้มบ้างไหมครับ
ค่ะเริ่มมีค่ะเริ่ม
เริ่มมีความสุข
มา
วันนี้บิ๊กได้อะไรบ้าง
ผมคิดว่าชีวิตของคนเรานะครับเกิดมาในครั้งหนึ่งนะครับความสุขที่แท้จริงก็คือเห็นคนที่เรารักมีความสุขนั่นก็คือความสุขของเราแล้วครับ อย่างที่ผมเคยเรียนมาอย่างที่ท่านลอร์ดเบเดนพาวเอลได้พูดขึ้นมาหรือ BP ที่พวกเรารู้จักนะครับ The ways to get happiness is giving happiness to other people ก็คือการมอบความสุขให้กับคนอื่นนั่นแหละคือความสุขของเราแล้วนะครับ
ความสุข นะครับนั่นคือเรื่องของความจริงนะฮะ
ซึ่งวันนั้นตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้นะครับผมก็ได้ขอโทษแม่อยู่แต่ว่า ผมไม่เคยที่จะบอกขอโทษต่อหน้าแม่เลยนะครับวันนี้ผมขออนุญาตใช้โอกาสตรงนี้ได้ไหมครับ
เชิญเลยครับ
ครับผม แม่ ผมขอพูดภาษาอีสานนะครับ
ว่าวเลย ว่าวโลด
แม่ครับ บ่ว่าแม่สิ มีสามีจักคนหรือว่าผ่านมาจักคนแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดคืออยากให้แม่มีความสุข ลูกผู้นี้อยากให้แม่มีความสุข ผมอยากสิขอโทษแม่ในสิ่งที่ผมเฮ็ดไป บ่ว่าสิจั่งใดก็ตามแต่ขอให้แม่อยู่กับผมแล้วก็ ให้แม่มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงในปีใหม่นี้ ผมขอโทษครับ
นี่แหละครับคือชีวิตของคนเราอย่าไปเสียเวลากับความโกรธความเกลียดกันเลย เราใช้เวลาที่เหลืออยู่นี่แหละครับ รักกันให้มากๆบอกรักกันกอดกันคุณผู้ชมนั้นสามารถเป็นกำลังใจให้กับ ครอบครัวของน้องบิ๊กและคุณแม่ทองใบได้นะครับด้วยการพิมพ์หมายเลข 48 ครับและส่ง SMS มาที่ 4777888 นะครับวันนี้จะร้องเพลงอะไรครับ
อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจแฟนครับ
อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจแฟนค่ะ
โอ้อันนี้มันมากพี่สิริพรเคยมาในรายการของเราและพี่เนี่ยร้องกับพี่สิริพรเอาละฮะเป็นกำลังใจให้กับน้องบิ๊กและคุณแม่ทองใบด้วยครับกับบทเพลงที่ชื่อว่าอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจแฟนครับเชิญครับ
เจ็บใจแทบพังแต่เหตุยังบ่ได้ คนที่ทำร้ายใจคือคนที่ใจสุดรัก ยามคนรักมีคนใหม่ มองมุมไหนก็ลำบากยากใจแท้ เอาความไว้ใจไปใช้บ่ทุกทาง ทุนให้ทุกอย่างดูที่ยังเปลี่ยนแปลง คนมาแย่งก็บ่อาย คนหลายใจก็บ่แค่หัวใจช่างดำ จังแม่นเพิ่นเฮ็ดกันแท้นอบ่งอว่าใครจะช้ำ กิ๊กมีเป็นก่อเป็นกรรมตั้งใจทำบ่มีคำว่าพอ จังแม่นเพิ่นคักทักก็บ่หันสงสารกันบ้างบ่นอ รอ รอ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 มือใดนอที่รู้ตนกันมือใดนอที่รู้ตนกัน
โอ้พร้อมยัง เสียใจบ่ได้เสียใจบ่ได้เสียใจบ่ได้ดอกนางอย่าไว้ใจทางอย่าได้วางใจแฟนเสียใจบ่ได้เสียใจบ่ได้เสียใจบ่ได้ดอกนางอย่าไว้ใจทางอย่าได้วางใจแฟนอย่าเด้ออย่าเด้ออย่าวางใจ ดีแค่ไหนก็ไว้ใจบ่ได้ดอก บอกกับหัวใจไว้เด้อ
เป็นคือเสียงเพลงที่เขาว่าเอาไว้
โอ้
คนที่เราไว้ใจอะไรสุดประมาณ วันนี้เราโดนจังๆ แฟนหักหลังแทบทุกวันไม่กำไม่เห็นกำ จังแม่เพิ่นเฮ็ดกันแท้นอมางอว่าใครจะช้ำ กิ๊กนี่เป็นก่อเป็นกรรมตั้งใจทำบ่มีคำว่าพอ จังแม่นเพิ่นคักทักก็บ่หันอุตส่าห์เป็นปางบ่นอ รอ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 มือใดนอที่โลตอนกันมือใดนอที่โลตอนกัน
พร้อมดีกันหรือยัง เสือใจบ่ได้เสือใจบ่ได้เสือใจบ่ได้ดอกนางอย่าไว้ใจทางอย่าได้วางใจแฟนเสือใจบ่ได้เสือใจบ่ได้เสือใจบ่ได้ดอกนางอย่าไว้ใจทางอย่าได้วางใจแฟนอย่าเด้ออย่าเด้ออย่าวางใจดีแค่ไหนก็ไว้ใจบ่ได้ดอก บอกกับหัวใจไว้เด้อ เชื่อใจบ่ได้อย่าไว้ใจทางอย่าได้วางใจแฟน เชื่อใจบ่ได้ เด้ออย่าวางใจแฟน
อย่าวางใจแฟ น เด้เด้เด้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผมว่านี่เขาเป็นคนที่สนุกมากแล้วผม
โอ้โห
เอาจริงๆเวลาดนตรีขึ้นนี่บิ๊กเป็นอย่างนี้ตลอดเลยไหมหายเหนื่อยยัง
ไม่หมอแคนจะเป็นอย่างนี้
เอาเหรอ
อ่ะ
ภาคอีสานหมอแคนจะเป็นอย่างนี้
ไหนๆลองดนตรีขึ้นเอาสามช่ามาแล้วทีนี้พี่ มันอยู่ในสายเลือด ใช้ได้ใช้ได้
เยี่ยม
พี่ฮายเชิญครับเมื่อสักครู่นี้เป็นยังไงบ้าง
ต้องบอกว่าเหมือนดูโชว์อ่ะ โอ้โหเด้อได้แน่นมากยอเด้อแน่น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 มากเลยอ่ะมันน่าสนุกอ่ะเวลาช่วงเขาร้องถึงจะเป็นช่วงสั้นๆนะเต้นขนาดนี้เสียงไม่มีแกว่งเลยอ่ะ
ไม่แกว่งนี่ตะกี้ยังพูดกันอยู่เดี๋ยวเต้นขนาดนี้พอเดี๋ยวพอร้องเพลงแล้วเป๋แล้วเดี๋ยว ไปตกลงไม่มีเลย
ไม่แกว่งเลยอ่ะสุดยอดจัดเต็มเหมือนพี่ดูโชว์หนึ่งที่แบบว่า มันมาเต็มอ่ะ สุดติ่งละโอเคมาเต็มอย่างนี้มาอีกนะพี่ชอบ
ขอบคุณมากครับพี่ฮายครับ เชิญครับพี่เอกครับ
วันนี้พี่มี3คำที่พี่จะให้บิ๊ก แล้วก็น่าจะเหมาะที่สุดสำหรับตำแหน่งของบิ๊กในวันนี้ หนูเป็นเด็กดีขยันและกตัญญูครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ เชิญพี่ยงครับ
ก็บอกตรงเลยว่า มันมีความสุข เวลาบิ๊กโชว์เวลาบิ๊กแสดงมันออกจากความรู้สึกจากข้างใน ออกมาจากใจออกมาทั้งหมดมันทำให้พวกเราได้ดูแล้วรู้สึกว่ามัน คือมันใช่อ่ะ ชอบมากคือ ทำอะไรก็ได้ให้คนที่เรารักมีความสุขนั่นคือเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุด
ครับ
สุดยอดมากขอให้โชคดีครับบิ๊กครับ
ขอบคุณมากครับพี่ยงครับ เชิญน้องแอลครับเป็นยังไงบ้างครับ
เวลาที่ได้เห็นแม่กับลูกร้องเพลงด้วยกันเนี่ยคือแอลเห็นถึงความสุขที่เขามีให้กันจริงๆแล้วเขามีความสุขให้กันอยู่แล้วเขามีความรักให้กันอยู่แล้วนะคะก็อยากจะให้ทุกๆวันหลังจากนี้คือมีความสุขเหมือนกับเวลาที่เราร้องเพลงด้วยกันนะคะแอลเชื่อว่าการที่เราเนี่ยกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดาเนี่ย เราก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะไม่ตกอับแน่นอนค่ะ
ขอบคุณมากครับน้องแอลครับ คุณไผ่ครับเชิญครับ
ก็เป็นการร้องเพลงที่สนุกมากเลยนะครับ มีความสุขมากเลย นะฮะก็ชื่นชมครับบิ๊กมีความคิดฮะแต่ที่ต้องชื่นชมมากกว่าคือคุณแม่ ลูกเนี่ย ถูกปูพื้นฐานมาดีมีความคิดที่ดีก็ต้องชื่นชมคุณแม่มากๆเลยนะครับต่อจากนี้นี่ก็ บิ๊กผ่านเรื่องราวร้ายๆมาได้แล้วเนี่ย ต่อไปก็สบายแล้ว จริงๆนะฮะเป็นกำลังใจให้ครับ
ขอบคุณมากครับคุณไผ่ครับ คุณผู้ชมครับวันนี้เราได้เห็นแล้วนะครับว่าการกระทบกระทั่งกันในครอบครัวนั้นเป็นเรื่องธรรมดา อย่าปล่อยให้ทิฐิอย่าปล่อยให้ความโกรธนั้นสร้างกำแพงขึ้นมากั้นความรักระหว่างคนในครอบครัว ชีวิตคนเรามันสั้นนะครับคุณผู้ชมครับ อย่าเอาตัวเราไปอยู่กับความโกรธความเกลียดเลย เราไม่รู้ว่าคนที่เรารักนั้นจะจากเราไปเมื่อไหร่ จะเป็นใครก็ตามในครอบครัวครับ หันหน้าเข้าหากันปรับความเข้าใจกันทำลายกำแพงนั้นซะ และนี่คือความสุขที่เกิดขึ้นครับ ผมเป็นกำลังใจให้ครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่เดียวนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้ามาพบกับ 12 ผู้เข้าแข่งขันสุดท้ายจากรายการร้องสู้ไฟ Keep Your Light Shining Thailand เดี๋ยวกลับมาครับ